เป็นไปได้หมดนะเพราะว่าตอนนี้เราจะเห็นการจับขั้วกัน ของโลกยุคใหม่นะฮะ ไม่ใช่โลกขั้วเดียวละหลังสงครามโลกที่สอง มีโลกสองขั้วเนาะสงครามโลกที่สองเสร็จเนี่ยโลกสองขั้วคือคอมมิวนิสต์กับโลกเสรีสหรัฐสหภาพยุโรป โลกคอมมิวนิสต์ก็จะมีจีนมีสหภาพโซเวียตตอนหลังก็แตกกันเองนะ แล้วพอสงครามเย็นสิ้นสุดสหภาพโซเวียตเริ่มสลายโลกเหลือขั้วเดียว ก็คือขั้วสหรัฐ กับสหภาพยุโรป แล้วตอนนี้ มันมาอยู่ในภาวะโลกหลายขั้วมากนะซึ่งก็เป็นความปรารถนาและสิ่งที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและปูตินเคยพูดไว้ว่าอเมริกา เป็นมหาอำนาจเดี่ยวมานานแล้วนะควรจะ โลกไม่ควรจะมีมหาอำนาจเดี่ยวมหาอำนาจเดี่ยวก็เลยพยายามจัดขั้วใหม่นะเราจะเห็นการจัดขั้วแบบหยาบๆเนี่ยก็คือจีนรัสเซียอิหร่านเกาหลีเหนือนะฮะ แล้วก็จะมีกลุ่มที่อยู่ซีกโลกใต้นะ ก็คือ Global South นะฮะแล้วก็จะมีการรวมตัวของเนี่ย Global South อันหนึ่งก็คือกลุ่ม BRICS นะฮะที่เราพูดถึงกัน ก็เป็นไปได้หมดนะเป็นไปได้หมด